ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ปุ๋ยในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ การรับรวงข้าวนะครับ เพื่อจะเสริมให้ข้าวออกรวง เพื่อจะเสริมให้ข้าวมีเม็ดที่เต่งตึง ปริมาณแป้งเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เกษตรกรนะครับ ก็จะเน้นที่ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ คือไม่ว่าช่วงไหนเขาก็จะใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นในช่วงของการรับรวงหรือตั้งท้องนะครับ ก็จะใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์ ร่วมด้วยกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบ อย่างนี้นะครับ ซึ่งการใส่ในธาตุอาหารที่เป็นแม่ปุ๋ยในปริมาณมากๆนะครับ มันดีไหม มันดีครับ แต่ว่าถ้าให้เยอะไป มันก็จะทำให้ส่งผลเสียต่อข้าวเราได้นะครับ ทั้งเกิดโรคแมลง เมล็ดข้าวแตกนะครับ การให้ธาตุอาหารก็ต้องให้ครบทุกธาตุนะครับ จะให้เฉพาะธาตุ N กับธาตุ K นะครับ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ในช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ ถึงข้าวจะต้องการปริมาณฟอสฟอรัสที่น้อยนะครับ แต่ว่าข้าวเราก็ต้องการธาตุอาหารเหล่านั้นอยู่นะครับ คือต้องการให้ครบนะครับ ทั้ง N ทั้ง P ทั้ง K นะครับ แต่เราก็ไม่ต้องให้ในปริมาณที่เยอะนะครับ ให้ปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าขาดข้าวเราก็ไม่เจริญงอกงาม ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งตามที่ผมได้กล่าวมานะครับ พืชหรือข้าวของเรา มันก็ต้องการธาตุอาหารให้ครบทั้ง สิบสาม ธาตุนะครับ แม้จะต้องการในปริมาณน้อย แต่ยังไงข้าวของเราก็ต้องการธาตุอาหารเหล่านั้นอยู่นะครับ ทีนี้มาคุยในเรื่องของสูตรในการรับรวงต่อนะครับ หลายๆคนนะครับจะใช้สูตร สิบห้า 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 นะครับ ซึ่งใช้ทุกช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงรองพื้นก็ใส่สูตร สิบห้า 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 นะครับ ช่วงข้าวระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะครับ ที่กำลังจะตั้งตัวนะครับ ก็ใช้สูตร สิบห้า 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 นะครับ มาถึงช่วงข้าวแตกกาบแตกกอ ก็อัดเข้าอีกสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะครับ จนมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงข้าวตั้งท้อง ช่วงรับรวงข้าวนะครับ ก็ใส่เข้าไปอีกสูตร สิบห้า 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 ว่าง่ายๆทุกช่วงอัดเข้าไปหมดสูตรเสมอนะครับ คือมันง่ายดีนะครับ ไม่รู้จะใส่ปุ๋ยสูตรอะไร อัดสูตรเสมอไว้ก่อนนะครับ ถามว่ามันดีไหม มันดี มันใช้ได้แต่ไม่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าข้าวของเราเนี่ยครับ ต้องการธาตุอาหารในแต่ละช่วงมันต่างกันนะครับ ช่วงข้าว ระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกเป็นช่วงที่ข้าวกำลังตั้งตัวต้องการไนโตรเจนที่สูงนะครับเพื่อจะมาช่วยในการสร้างใบสร้างอาหารสะสมอาหารแล้วก็เพื่อความพร้อมในการแตกกาบแตกกอต่อไปในช่วงนี้นะครับเราก็ต้องเน้นปุ๋ยตัวหน้า นะครับเพื่อจะให้ไนโตรเจนสูงนะครับเพื่อจะทำการสร้างใบนะครับตามที่ผมได้กล่าวมานะครับถามว่าต้องการเยอะไหมจนถึงขนาดใส่แม่ปุ๋ยอย่าง สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ได้ไหมได้ครับแต่ว่าอัตราที่เราใช้ก็ต้องให้น้อยลงไม่ต้องหว่านเยอะไม่ต้องหว่านเผื่อนะครับ ไม่ใช่ใส่จนเขียวเอะก็ใส่ให้เขียวเอะก็ใส่ให้เขียวเขียวจนล้นจนเฝือใบนะครับมันก็จะส่งผลเสียให้พืชของเรา อ่อนต่อโรคแมลง นะครับดังนั้นนะครับสูตรที่เหมาะสมอาจจะใช้สูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าสูตร สิบแปด แปด แปด นะครับแล้วก็ สิบหก สิบหก แปด ก็ได้นะครับเพราะช่วงแรกเนี่ย มันต้องการไนโตรเจนที่สูงนะครับแต่ธาตุอื่นก็ยังขาดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟอสฟอรัสและก็ โพแทสเซียมนะครับมันก็ต้องให้อยู่นะครับ แล้วก็มาในช่วงที่สองก็คือระยะแตกกาบแตกกอนะครับข้าวในระยะนี้ต้องการสร้างราก เพื่อจะเสริมการแตกกอนะครับเราก็ต้องให้ธาตุอาหารที่มี ตัวกลางสูงนะครับสูงขนาดไหนก็คงไม่สูงถึงขนาดแบบเป็นแม่ปุ๋ยนะครับสูงแบบเวอร์ไปนะครับคือจริงๆข้าวนะครับมันไม่จำเป็นต้องได้ ฟอสฟอรัสที่สูงเท่าไหร่นะครับก็จะอยู่ในหลัก ห้าหลักเจ็ดนี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถามว่า ไม่ให้ได้ไหมไม่ได้ครับต้องให้ฟอสฟอรัสไปด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ข้าวเราแตกกาบแตกกอนะครับ แล้วทีนี้มาในช่วงของการรับรวงการรับรวงการตั้งท้องของข้าวก็ต้องเน้นปุ๋ยตัวท้ายก็คือโพแทสเซียมสูงนะครับ ถามว่าจะให้ศูนย์ศูนย์หกสิบได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับมันเป็นแม่ปุ๋ยเหมือนกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ถ้าเราให้ในปริมาณที่เยอะ อยากให้ข้าวเยอะเราก็อัด ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ เข้าไปเยอะอยากให้ได้ข้าว เม็ดรวงเม็ดเต่งเม็ดตึงเยอะเราก็อัดเข้าไปเยอะอย่างเงี้ยครับมันก็จะส่งผลเสียทำให้ข้าวของเรา เม็ดแตกได้นะครับก็เหมือนกับลูกโป่งนะครับเราเป่าลมเยอะเข้าไปเท่าไหร่ มันก็จะแตกออกมานะครับ มันก็จะส่งผลเสียต่อข้าวของเราดังนั้นนะครับการให้ปุ๋ยให้ยาให้ฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆเราต้องรู้ปริมาณความต้องการของพืชชนิดนั้นๆนะครับ ข้าวมันไม่จำเป็นต้องได้ธาตุอาหารที่เยอะขนาด ที่จะเป็นแม่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ไม้ผล ที่ต้องการ สร้างใบในปริมาณที่เยอะสร้างอาหารที่เยอะๆเพื่อจะเตรียมสร้างดอกสร้างผลนะครับซึ่งจะให้ ปุ๋ยตัวท้ายสูง ศูนย์ศูนย์หกสิบอย่างนี้นะครับกับพืชไร่พืชสวนมันก็ต่างกันถ้าเราเรียนรู้พฤติกรรมการต้องการอาหาร เราก็จะสามารถเสิร์ฟอาหารให้ตรงความต้องการของพืชแต่ละชนิดได้นะครับเพราะว่าถ้าเราให้เยอะนอกจากจะเป็นผลร้ายผลเสียต่อข้าวของเราแล้ว ก็ยังจะส่งผลให้เราสิ้นเปลืองอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเรามาเรียนรู้พฤติกรรมของพืชหาปุ๋ยให้ตรงใจพืช เราก็จะประหยัดนะครับ ทีนี้มาคุยเรื่องปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 กันบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับ พืชมันต้องการธาตุอาหารแต่ละช่วงต่างกัน ถ้าเราจะเน้น สิบห้า ตลอด สูตรเสมอตลอด มันก็คงไม่เหมาะสำหรับช่วงนั้นๆนะครับสำหรับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สิบห้า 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 นะครับ มันเหมาะสำหรับเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ข้าวของเรา พร้อมที่จะแตกใบ แตกกาบ แตกกอ ออกรวงให้ผลผลิตให้เรานะครับ มันต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตะบี้ตะบันใส่สูตร สิบห้า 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 ทุกช่วงนะครับ ถามว่ามันได้ไหม มันดีไหม มันดีครับ มันได้ครับ แต่ไม่ดีถึงที่สุดนะครับ ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่มาบอกกล่าวเล่าสิบให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเช่นเดิมนะครับ ที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับนาข้าวของเรา หว่านปุ๋ยให้ถูกช่วงถูกเวลา เสิร์ฟอาหารให้ถูกช่วง เสิร์ฟอาหารให้ถูกใจพืช พืชของเราก็จะงอกงาม ข้าวของเราก็จะงอกงาม มีการแตกใบดี แตกกาบแตกกอดีนะครับ ออกรวงดีนะครับ จำนวนเมล็ดดีนะครับ ผลผลิตดี เม็ดเต่ง เม็ดตึง น้ำหนักดี ปริมาณแป้งดี เราก็จะขายได้ในราคาดีนะครับ อีกอย่างครับ ก็นอกจากจะส่งผลดีต่อข้าวเราแล้วนะครับ มันก็จะไม่สิ้นเปลืองด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตร เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ